ก็คือตะกร้อลีลาของพม่านะครับตะกร้อลีลาของพม่านะครับ ลักษณะไม่ได้แตกต่างกับตะกร้อวงของบ้านเรามากนะครับ แต่ว่า ท่วงท่าลีลานะครับ จะมีความหลากหลายมากใช่ไหมครับ มีอยู่ประมาณสักสองร้อยกว่าท่าถ้าจะนับกันนะครับ แล้วก็การเล่นชินลงหรือตะกร้อวงของเขานะครับ มีลักษณะเด่นมากๆตรงที่ว่าเล่นไปสักพักหนึ่งจะมีคนเข้าไปโชว์ลีลาโซโล่อยู่ตรงกลางวงนะครับ คนซึ่งโซโล่โชว์อยู่ตรงกลางวงนะครับ เรียกว่ามินดานะครับ ถ้าเป็นผู้ชาย ถ้าเป็นผู้หญิงก็เรียกว่ามินดามี ซึ่งแปลว่าเจ้าหญิงอ่าแปลว่าเจ้าชายหรือเจ้าหญิงนะครับ ก็แล้วแต่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับ ในขณะที่เพื่อนเข้าไปเป็นเจ้าชายหรือเจ้าหญิงตรงกลางวงนะครับ เพื่อนๆซึ่งอยู่รอบวงนะครับ ก็จะพยายามช่วยกันเต็มที่นะครับตะล่อมลูกซึ่งอาจจะดิ้นปลิ้นหลุดไปนอกวงครับช่วยกันกอบกู้ลูกคืนมาให้เพื่อนได้โชว์ลีลาอย่างถนัดถนีอย่างต่อเนื่องนะครับ และเมื่อเหนื่อยครับโชว์ไปพอสมควรพอประมาณแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนคนอื่น ซึ่งเคยเป็นผู้ช่วยของเรานะครับ เข้าไปเป็นเจ้าชายหรือเจ้าหญิงด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นเกมที่สะท้อนถึงค่านิยมในการให้ในการรับนะครับ ผลัดกันให้ผลัดกันรับผลัดกันช่วยเหลือส่งเสริมขอเสียงปรบมือนะครับ ให้กับโซเวนีครับเขาฟลุกมากๆเลยครับเขาไม่เคยทำท่านี้ได้มาก่อนนะครับขณะนี้อูจอเต็นก็เขินนิดหน่อยนะครับทำท่าถนัดทำท่ายากแต่ว่าพลาดไปนะครับ เพราะว่ากินมะละกอเยอะไปนิดหนึ่ง ขออนุญาตในการแนะนำตัวกันอีกรอบนะครับ แนะนำตัวกันอีกรอบสั้นนะครับ เผื่อท่านไหนที่จำชื่อไม่ได้นะครับ เผื่อท่านไหนจำชื่อไม่ได้ครับว่าบางทีชื่อพม่าก็จำได้ยากนิดหน่อยใช่ไหมครับ ผมใช้เวลาแปดปีในการที่จะจดจำเพื่อนๆได้นะครับ ใช้เวลานานมากนะครับ ก็
ကိုတယောက်ချင်းစီ မိတ်ဆက်ပေး ပါမယ် တဲ့တယောက် ချင်းစီမိတ် ဆက်ပေးပါ
เดี๋ยวเราจะมาแนะนำชื่อกันนะครับแนะนำชื่อคนแรกสุดก็คือคนนี้นะครับ คน ชื่อจำชื่อได้ไหมครับโซเวนีครับโอ้โหปรบมือให้กับเขาอีกทีนะครับ
စိုး ဝင် နဲ့စိုး ဝင်နဲ့ စိုး ဝင်နဲ့
โซเวนีครับโซเวนีนะโอ้โหทำท่าพิลึกกึกกือครับจำไม่ได้ว่าท่าอะไรรู้สึกเป็นท่ามหาดูแต่ว่าบวกกับการกระโดดไปด้วยนะครับ
စိုးဝင်နဲ့ စိုးဝင် နဲ့ဆက်က လိုက် စိုးဝင်နဲ့ စိုးဝင် နဲ့
มหาดูมหาดูกระโดดครับมหาดูกระโดดกระโดดมหาดูอย่ามาดูผมนะครับเพราะผมก็ทำเป็นนะครับปรบมือให้กับ
စိုး ဝင်နဲ့
โซเวนีครับโอ้โห
စိုးဝင် နဲ့ဖြစ်ပါတယ် စိုးဝင်နဲ့ နောက်ပြီးတော့
เปาะปอนะครับ คนที่สองนะครับ คนนี้ก็เป็นผู้อาวุโสสูงสุดน้ำหนักมากสุด
ဦး ကျော်သိ
เช็คเมื่อเช้าก็เจ็ดสิบห้าอู้จอเต็นครับอาจารย์ของผมเองขอนำเสนอครับ
ဦးကျော် သိ ဦးကျော်သိ ဦးကျော်သိဆက်ကလိုက်ပါဦး
ตบกระโหลกลูกศิษย์ไปนิดครับที่ไม่ได้ช่วยอาจารย์กันเต็มที่อูจอเต็นเบอร์ห้าครับ
ဦးကျော်သိ ဦးကျော် သိ
ใครที่ไปมันดาเลนะครับ สามารถที่จะแวะเวียนไปแถววัดมหามุนีแล้วก็ถามชื่ออูจอเต็นได้นะครับ ในวงการของนัก
အောင် ကိုကို ဇော ဖြစ်ပါ တယ် အောင် ကိုကိုဇော ဖြစ်ပါ တယ်
นักตะกร้อของพม่าจะรู้จักกันหมดนะครับ เป็นผู้จัดการของเทศกาลชินลงที่ใหญ่ที่สุดในมันดาเลครับ จัดในช่วงวันเข้าพรรษาครับประมาณสามสิบวันนะครับโอ้โหขณะนี้ครับโชว์ลีลาแบบเต็มที่อองกูกูโซครับ
အောင် ကိုကို ဇေ ာ အောင် ကိုကို ဇော
อองกูกูโซเนี่ยครับ เยี่ยมยอดมากๆครับคนนี้เคยเป็นอดีตแชมเปี้ยนนะครับแชมเปี้ยนของเมืองมันดาเลย์มาก่อน
ဖေကျော
ขณะนี้คุณเปจอประเมินกับเปจอนะครับหรือชื่อเต็มก็คืออองบูจอครับอองโมจอ
် အောင် မိုးကျော ်
เพื่อนจะเรียกว่าเปจอครับเปแปลว่าซ้ายครับจอก็คือชื่อของเขาก็คือจอผู้ถนัดซ้ายนั่นเองนะครับ
ဖေ ကျော်
รอบที่สองครับเปจอชัก ฟอร์มไม่ค่อยฮอตเหมือนรอบแรกนะครับเดี๋ยวต้องแก้ตัวอีกทีนะครับขณะนี้ครับโอ้ยคุณไคทอนทำท่าโอ้โหหมุนติ้ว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 นะครับโอ้โหดูท่า
ခိုင်တေ ာ ခိုင် တော့
ผมก็ทำได้ท่านี้ปีนึงทำได้ตั้งสองครั้งเนี่ย ขณะนี้นะครับคุณอองกูกุโซโชว์ท่าทางที่ต่อเนื่องหลากหลายต่อเนื่องไว้พระหน่วยเอาลีลาที่นะขณะนี้ครับ
သာ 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 ဝိုက် ပန်း လေအောင် ကိုကို တော့ဝိုက်ပန်းလေ ကြ ပါတယ်
ในรอบสองก็เป็นโบนัสสำหรับทุกๆคนนะครับเราจะให้นักชิลงโชว์ลีลาโอ้โห
မဟာ နွယ် ရှိတယ်ဝိုက်ပန်း လေကြပြ ပါတယ်
ชุบหรือเปล่าเนี่ยอองกูกูโซขณะนี้คุณไคทอนน้องไคทอนก็บอกว่าโอ้โหผมก็ทำได้ดูผมซะก่อนลีลาสวยงามขนาดนี้ชุบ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 โอ้โหไว้ปาดด้วย โอ้โหสุดยอดมากครับ
ဘော မဟာတောင်း နေတာ
มีอยู่สองร้อยกว่าท่าผมพากได้สิบท่าก็เก่งแล้วครับ
ဘော မဟာတောင်း နေတာ
สุดยอดมากๆเลยนะครับอันนี้ก็จะได้ไปจับผลัดกันโชว์ลีลาที่สุดยอดนะครับเยี่ยมมากๆเลยนะครับ โอ้โห โอ้โห
အဲ
ปรบมือให้กับอูจอเต็มเลยครับ
အခု
หน้าเลยโอ้โห
အခုပခုံးလေးတစ်လုံးတော့ပြလိုက်ပါဦးပခုံးလေး
ลูกลูกเสียลูกหล่นเป็นเรื่องธรรมดาครับเราจึงได้หยิบลูกขึ้นมาใหม่นะครับแต่สิ่งสำคัญที่สุดนะครับก็คือ
ပခုံး တဲ့ပခုံး တဲ့ အောင်ကိုကို တော
การพยายามทำท่าโอ้โห
့ဝိုက် ပန်းလေ
การพยายามทำท่าให้ยากที่สุดเท่าที่ตัวเองได้เคยซ้อมมานะครับโดยมีเพื่อนๆช่วยเหลือเกื้อกูลกันเต็มที่นะครับผมชักเมื่อยตุ้มแล้วผมขออนุญาตคุณ
ဝိုက် ပန်းလေ
ไวปะหน่วยนะครับไวปะหน่วยนะครับขณะนี้ครับ
ဝိုက်ပန်း လေ
เราท้าทาย ขณะนี้นะครับเรากำลังท้าทายนักชินลงนะครับนักชินลงจากมันดาเลย์ครับว่าเขาจะทำท่าที่ตัวเองโปรดปรานถนัดมากที่สุดนะครับด้วยความมันส่วนตัวด้วยนะครับโอ้โหสุดยอดมากเลยครับ
အော် အပြောက်မြင်းစီ
เราก็จะท้าทายให้พวกเขาทำท่ายากๆแต่ในขณะเดียวกันก็บอกว่าอย่าให้มากเกินไปเพราะว่ายังมีอีกสองรอบที่เมืองกาญนะครับอย่าลืมนะครับแล้วก็พื้นที่นี่ก็เป็นพื้นปูนด้วยนะครับปกติเขาจะเล่นบนพื้นดินเหนียวนะครับ สุดยอดมากๆครับขณะนี้น้องเปจอทำท่าสวยงามมากเลยครับอองกูโซทำท่าต่อเนื่องก็ไม่ยอมให้ขาดสายนะครับครวยจีหนึ่งสองสามสี่ห้าปรบมือให้หน่อยครับครวยจี เทพเพราะว่าครวยจี
ဝါ တလို့ ဒီ
มหา ดูมหาดูครับมหาดูโอ้โหวัดพนมหมุนสองรอบโอ้โหเยี่ยมมากครับสุดยอดมากๆเลยครับโอ้โหอองกูกูโซครับดูท่าทาง จะฟิตมากๆเลยนะครับฟิตมากๆคนนี้เคยเป็นอดีตแชมเปี้ยนมาก่อนขณะนี้เล่นคู่กันสองคนโอ้โห ปรบมือเลยครับโอ้โหสุดยอดมากๆสองพี่น้องคู่นี้ครับโซเวนี้กับเปจอโอ้โห ดูไม่ทันครับดูไม่ทันนะครับทำภาพ slow motion ให้ดูก็ไม่ได้มาลูกเร็วเหลือเกินหนึ่งสองสามสี่โอ้โห ยอมแพ้แล้วกลับมาทะเลไปดีกว่า ภาคไม่ถูกว่ามันท่ามหาศาลเลยเกินท่ายากมากท่ามีอยู่หลายท่าที่ซ้อนๆกันนะครับโอ้โห ขอเสียงปรบมือกับสองคนพี่น้องครับโซเวนีไคทอนครับสุดยอดครับ นี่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 
လေ လေလေ
ต้องต้องไปที่เมืองกาญจนบุรีอีกใช่
တာ တာမလို့ နေ လေညမခတ်နိုင် ဘူးလေ
คุณเปจอบอกคุณเล่นสองคนผมเล่นคนเดียวก็พอแล้วคุณเปจอบอกผมโอ้โห
တာမ လို့တော့ ပဲလေ ညမခတ် နိုင်ဘူး အိ
ท่ายากมากๆเลยนะครับเปจอบอกผมไม่สนใจคุณเล่นคู่กันแบบคุณเล่นคนเดียวก็พอแล้วอองกูกูโซก็บอกผมพี่พี่ชักมันขึ้นมาแล้วพี่ชักมันขึ้นมาแล้วโอ้โหพยายามจะทำท่ายากที่ต่อเนื่องมากๆเลยนะครับ
ုး ဝတ် ဖန်တော့လာ လာ လေးကြည့် ရတော့မယ် အိ ုး
เพื่อนๆโชคดีมากครับที่ได้มาดูคณะชินลงชุดนี้นะครับเพราะว่าต่างก็คัดสรรฝีมือมาอย่างดีแล้วก็หาดูได้ยากมากนะขนาดชาวพม่าเองก็ต้องถือว่าโชคดีที่ได้มาดูนะครับโอ้โหขนาดนี้ครับคุณโซเวนีรัวอยู่คนเดียวครับความเร็วถี่ยิบมากๆครับซ้ายขวาซ้ายขวานะครับมีท่ามาดาตบมือต่อเนื่องมากๆเลยครับโอ้โหซ้ายขวายากมากๆเลยครับโอ้แล้วทำต่อเนื่องไม่มีหยุดไม่มีหย่อนแล้วดูสิครับโอ้โห อูจอเต็นก็บอกเดี๋ยวมาดูลีลาเฮียเฮียก็มีลีลาเหมือนกันมาดูสักหน่อยหุ่นตุ้ยเลยจะไหวหรือเปล่าโอ้เพื่อนๆช่วยกันเต็มที่นะนี่แน่โอ้โหเยี่ยมมากครับช่วยกันเต็มที่ไม่มีหยุดผลัดกันโชว์ลีลายากๆบ้างครับโอ้โหเปจอครับต่อเนื่องครับหนึ่งสองสามโอ้โห ว้าวโอ้โห สุดยอดมากๆเลยครับภาคไม่ทันมีสองร้อยกว่าท่าจำได้ยี่สิบกว่าท่าเท่านั้นเองครับโอ้โห เยี่ยมมากเยี่ยมมาก Slow down slow down because I'm
ဖြည်း ဖြည်း ဖြည်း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 ။
I am dying.